โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญหลวงปู่สวงมา ให้ชมครับ เป็นเหรียญปู่สวงครับ รุ่นหนึ่งครับเทวดาเล่นดินนะ ตัวนี้นี่ได้ข่าวว่าน่าจะสร้างมาจากที่เขมรนะครับ เพราะว่าเห็นเขาพูดกันว่าตัวนี้จะไม่มี ตอกโค้ดนะครับ เป็นตัวมีห่วงครับ เอ่อท่านใดมีความรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์มาได้นะครับ สวยงามมากครับ